สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน มื้อนี้เฮา ได้ของเล่นใหม่มาครับ จะเอามาบำบัดน้ำครับนี่ เป็นเลี้ยงไก่ เนี่ย คอกไก่ครับแล้วก็ให้ไก่มันฉี่ใส่น้ำเนาะ น้ำมันก็เลยเขียว ตอนนี้สิเอามาบำบัดครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบครับนี่ ประกอบแล้วแล้วครับ นี่อะไรประกอบ พลังงานโซลาร์เซลล์ มันจะเป็นจังไดครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆกัน มีมอเตอร์มีโซ่ครับนี่ มอเตอร์ อยู่ซ้ำนี่แหละ แค่นี้ครับบ่มีหยัง อันนี้ก็ประกอบแล้วนี่ จักผิดจักถูกครับตามความเข้าใจของเจ้าของนี่แหละ ให้มันสลับกันจักน้อยเนาะ บ่ให้มันตรงกันครับให้มันไขว้ตรงช่องตรงนี้ อันนี้ก็แล้วแต่จะประกอบนะครับ อันนี้ก็คือบ่เคยประกอบดอก ตามความเข้าใจเดี๋ยวเราจะมาเปิด เปิดแผงกันครับ ว่าสิ เป็นยังไง หมุนไหม หมุน อ้าว หมุนแล้วครับ เนี่ย พลังงานแสงอาทิตย์ เหลือแต่เอาลงน้ำครับเนี่ย ราคาสองหมื่นครับ <laughs> สองหมื่นกว่าบาทเห็นพี่สาวเป็นว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปเอาลงน้ำกันครับ เดี๋ยว เดี๋ยวปิดฝาครอบนี่ก็เดี๋ยวเอาลงน้ำเลยครับ เดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวยกลงน้ำก่อน เอาลงเรียบร้อยแล้วไปไปเปิด อย่าไปของสาย ล่มหรอ มันลุ้นกันว่าจะเป็นจังใดนี่ กังหันน้ำบำบัดน้ำเสียแมนบ่ หัวมัว เออ นี่นะ เออแจ๋ว เอามันบดมันถือแผงบ่เป็นหยังบ่ อ๋อแสง
ตามที่สูงไปหรือเปล่า ถ้าหรือมันไหนเลย ถ้าหลังมันใจอ่อน
น้ำหนักมันบ่เสมอกัน เจ้าค่อยหาอิฐไปทวง เอาอิฐแดงกันไปว่างฟังนั่นจักหน่อย บ่เป็นหยังดอก
โอ้ นี่ถือว่า
เรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ลองดึงตัวนี้มาอีกจักหน่อยเบิ่งมันได้บ่ น้ำหนักมันบ่ balance กันครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับเนี่ย เออ ตัวนี้ลงยางแห้งอ่ะ
ข้างนั้นไม่ใช่ข้างนั้นผิดบ่วะ
มันบ่ผิดดอก
เดี๋ยวต้องไปหาหินมาห้องก่อน เดี๋ยวไปหาบอกมาห้องก่อน
อ่ะ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ